บ้าบิ่นป้าเปีย คือสายทานวัฒนธรรมประจำถิ่น คือขนมบ้าบิ่นสืบสาน คือเจ๊เปียปรุงอร่อยร้อยตำนาน คือหย่อนย่านศาลเจ้าบ้านเราเองครับ ผู้แต่ง ท่านสมศักดิ์ปริศนานันทกุลครับสำนึกรักบ้านเกิดครับผม สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกครั้งแล้วครับสำหรับเทศบาลวิเศษพาเที่ยวครับ วันนี้ผมแวะมาแล้ว ที่ร้านป้าเปียครับ ผมบอกไปแล้วนะครับว่าร้านป้าเปีย ง่ายๆนะครับบอกก่อนเลยครับว่าอยากจะมาร้านป้าเปีย เดินเข้ามาเห็นป้ายตลาดศาลเจ้าโรงทองนะครับป้ายใหญ่ๆนะครับจอดรถวัดนางในแล้วก็เดินเข้ามาเห็นป้ายเนี่ยเรียกว่าซอยกระเจ้าเนี่ยเดินเข้ามาประมาณสัก5 เมตร เห็นแล้วครับป้าเปียกำลังง่วนเลยครับ นะครับกำลังทำครับ ตอนนี้กำลังง่วนไม่คุยไม่กวน แต่ว่าจะบอกว่า บ้าบิ่นป้าเปียอร่อยจริงๆครับนะครับ แล้วก็ทำมาโอ้โหต้องดูอายุแล้วก็รู้นะว่าเท่าไหร่ไม่ต้องบอกนะครับ ว่าตอนนี้ป้าเปียอายุเท่าไหร่ครับอร่อยจริงครับ มะพร้าวเป็นมะพร้าวทึนทึก คัดเลยนะครับ ดูแล้วแบบมะพร้าวเยอะมากนะครับเนี่ยที่ผมกำลังถือเนี่ย นะครับแล้วอร่อยจริงๆนี่ผมมาหลายครั้งนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสที่อยากจะเชิญชวนแนะนำนะครับ ว่าเผื่อว่าใครสนใจขนมไทยแบบโบราณโบราณเนาะอร่อยมากขนมบ้าบิ่นครับ แล้วก็
คนนั้นมาเขาบอก มาซื้อขนมบ้าบิ่นแล้วก็มาไม่ได้เขาบอกคนต้องมีบุญเขาพูดเองนะเราไม่ได้พูดเขาบอกมีบุญถึงจะได้กินบะบิ่น
อ๋อ <laughs> อ๋อป้าเปียขอบคุณมากป้าเปีย
เราก็ขำเขาที่จริงบางคนเขาซื้อพอได้ขนมก็ดีใจจะตายเราไอเราก็ปิ้งไม่ทัน
อ๋อ
มันขายดี
ครับครับ
แล้วไม่มีหยุดเวลาเขาเห็นนมเนี่ยเขายิ้ม
ขายทุกวันไหม
ขายทุกวัน
ครับถึงตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงป้าเปีย
ฮะ6 โมงถึง 3 โมงเย็นเนี่ย
โอ้โหต้องมาแต่ว่ารอหน่อยบางที
ต้องรอถ้าไม่รอไม่ได้กิน
แล้วขายยังไงครับขายยังไง
7 ชิ้น 20
7 ชิ้น20 บาทมีเห็นมีสีขาวสีดำนี่มันลดยังไงมัน
ไอ้ดำเนี่ยมันเป็นข้าวเหนียวดำ
ครับ
ขาวเป็นข้าวเหนียวขาว
อ๋อ
เมื่อเช้าก็คนก็มาว่าเรา แล้วก็บอกให้ไปนานๆมาไวไม่ทัน
อ๋อ อ๋อ ครับผมโอ้โห ครับผม
แต่ที่จริงเห็นใจคนซื้อนะ
ครับ
อยากจะเลิกมันเลิกไม่ลงอ่ะคนมันมาไกลๆสามชุกสามเชือกอะไรมาประจวบก็มา
อ่า อ๋อ ครับ
มาไกลทั้งนั้นแหละ
มากินบ้าบินป้าเปียเนี่ยนะโอ้โหครับ
ตั้งเขาตั้งใจมาซื้อ ไอ้เราก็เกรงใจจังเลยจริงๆเกรงใจอยากจะเลิก
<laughs> ครับ
มันเลิกไม่ลง
ครับผม
นี่เนี่ยมัน
ครับ โอ้โหนะครับป้าเปียแบบน่ารักมากครับผมบอกอยากจะเลิกก็เลิกไม่ได้เพราะเกรงใจคนเดินทางไกลมาอยากมากินครับก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับสำหรับบ้าบิ่นป้าเปียครับผ่านมาผ่านไปนะครับพูดแล้วไม่เชื่อชิมนะครับ ไม่รู้ใช่ไหมว่าอร่อยไม่อร่อย ต้องมาชิมด้วยตัวเองครับครับสวัสดีครับ
สามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ เพจ Facebook เทศบาลตำบลวิเศษไชยชาญ และ YouTube เทศบาลตำบลวิเศษไชยชาญ